รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย รับชมเถอะค่ะ จะได้ทำข้อสอบได้
สวัสดีค่ะ เจอกับอาจารย์ณัฐไทยชนกอีกแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ ไม่มีคำพูดไหนหรือคำคำไหนเนาะที่ฮิตมากไปกว่าคำว่า Quarantine อีกแล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่เรียกได้ว่าติดอันดับยอดฮิตในช่วงเวลานี้เลยนะคะ ส่วนที่มาของคำว่า Quarantine เนี่ยก็คือมาจากสถานการณ์โควิด -19 ที่แพร่ระบาดอยู่ทั่วโลกของเราณตอนนี้นะคะ บางคนนะคะอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าคำว่า Quarantine เนี่ยจริงๆแล้วคำคำนี้เราใช้มันมามากกว่า 600 ปีแล้วนะคะ ซึ่งถ้าจะเล่าเรื่องราวของประวัติของคำว่า Quarantine เนี่ยคงจะต้องย้อนกลับไปตั้งแต่ศตวรรษที่ 14 นะคะ หรืออยู่ตรงช่วงประมาณกรุงศรีอยุธยาของประเทศไทยนั่นเอง ในตอนนั้นนะคะ จริงๆก็เหมือนตอนนี้แหละค่ะ เราก็มีโรคระบาดคล้ายๆกันนะคะ ตอนนั้นนะคะโรคที่ระบาดก็คือ Black Death นะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินเนาะ Black Death หรือว่าคนไทยเรียกกันว่ากาฬโรคหรือว่าโรคห่านั่นเอง กาฬโรคหรือว่าโรคห่าเนี่ยนะคะได้แพร่ระบาดจากทวีปเอเชียค่ะผ่านเส้นทางสายไหมนะคะแล้วก็ระบาดไปทั่วโลกเลยค่ะณตอนนั้น เชื่อกันว่านะคะกาฬโรคเนี่ยเกิดจากหมัดที่เกาะติดตัวหนูค่ะ เอ๊ะแล้วมันแพร่จากหนูพวกนี้ได้ยังไง มันเกิดจากการที่เรามีเรือสินค้าค่ะ เมื่อก่อนเรายังไม่ได้มีนวัตกรรมการคมนาคมที่แบบสะดวกสบายเหมือนตอนนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันก็เกิดจากการที่หนูเนี่ยที่มีหมัดที่มีเชื้อกาฬโรคเนี่ยค่ะขึ้นไปบนเรือสินค้าแล้วก็แพร่ไปทุกๆที่ทุกๆประเทศที่เรือสินค้านั้นเข้าไปเทียบท่านั่นเอง อย่างที่บอกนะคะว่าโรคระบาดเนี้ยมันระบาดไปทั่วโลกเลย ในประเทศแถบยุโรปเนี่ย Black Death ค่ะก็ได้ฆ่าชีวิตประชาชนไปมากกว่า 30-60% เลย ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะมองภาพไม่ชัดใช่ไหมคะ ก็คิดราวๆประมาณ 200 ล้านคนแค่ในเวลา 6 ปีเท่านั้นเองอ่ะแล้วคำว่า Quarantine มันเกี่ยวกับ Black Death ได้ยังไง โอเค จุดเริ่มเรื่องมันอยู่ตรงนี้ค่ะ เกริ่นมาตั้งนานเนาะ อย่างที่บอกไปว่า Black Death หรือกาฬโรคเนี่ยเขาได้ระบาดไปทั่วโลกรวมถึงทางทวีปยุโรปใช่ไหมคะ จุดประเด็นสำคัญเกิดที่อิตาลีค่ะคำคำนี้ Quarantine ในอิตาลีนะคะเขาได้ออกกฎค่ะว่าไม่ว่าเรือเทียบท่าใดๆก็ตามที่จะมาเทียบท่าที่อิตาลีเนี่ยจะต้องกักตัวตัวเองก่อน 30 วันก่อนจะแล่นเข้าเทียบท่าได้นั่นเอง ซึ่งมาตรการการกักตัว 30 วันดังกล่าวนะคะ ก็ถูกเรียกว่า Trentino หรือว่า Trenta แปลว่า 30 ในภาษาอิตาลีนั่นเองอะแต่อ้าวมันก็อาจารย์นัทมันก็ยังไม่คัดกับคำว่า Quarantine ไหมคะยังมันยังไม่จบแค่นี้ เรื่องของเรื่องก็คือว่า 30 วันเนี่ยมันจะดูแบบน้อยเกินไปหรือเปล่ายังไม่พอจำนวนของวันที่ถูกกักตัวนะคะก็ถูกเพิ่มขึ้นจาก 30 วันเป็น 40 วัน ดังนั้นนะคะเราจะเรียกมันว่า Trentino ไม่ได้แล้วค่ะคำใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมานะคะก็คือคำว่า Quarantino ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเลข 40 ในภาษาอิตาลีหรือนั่นก็คือ Quaranta โดยเมื่อสืบรากศัพท์นะคะก็จะพบว่าเลข 40 เนี่ยในประเทศใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่นประเทศฝรั่งเศสก็จะเรียกเลข 40 นะคะว่า quarante ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะต้องขอโทษนะคะซึ่งถ้าเรามองในเชิงภาษาศาสตร์นะคะคำว่า Quarantine หรือการกักตัวที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ก็มีหลักฐานที่สมเหตุสมผลว่าจะมาจากเหตุการณ์ครั้งนั้น จากเหตุการณ์ที่ต้องกักตัว 40 วันนั่นเอง ซึ่งถ้าเราดูพื้นฐานให้มันลึกลงไปกว่านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเลข 40 หรือว่าเลข 4 เนี่ยมีรากศัพท์มาจากภาษาละตินคำว่า quad หรือ quadrus นั่นเอง ดังนั้นนะคะก็จะขอเชื่อมโยงไปอีกว่าจริงๆแล้วในภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็จะมีรากศัพท์ที่มีคำว่า quad ที่เกี่ยวกับเลข 4 อีกเหมือนกัน ฉะนั้นเวลาเราเจอคำว่า quad เนี่ยอาจจะนึกถึงเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเลข 4 นะคะตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า quarter quarter แปลว่า 1 ใน 4 ส่วน หรือว่าแบ่งเป็น 4 ส่วนนั่นเอง หรือคำว่า quadrant ที่แปลว่า 1 ใน 4 ส่วนของวงกลม หรือจะมีอีกคำหนึ่งนะคะคำว่า quadrennium ที่แปลว่าระยะเวลาครบรอบ 4 ปีนั่นเองหรือว่าในรอบ 4 ปี อีกคำหนึ่งนะคะคำว่า quadruped ที่แปลว่าสัตว์สี่เท้านั่นเอง เพราะฉะนั้นเจอคำว่า quad quadrus หรือ quad อะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเกิดว่าเดาศัพท์ไม่ถูกว่าเอ๊ะมันคืออะไรก็ขอให้พยายามนึกถึงคำว่าเลข 4 เข้าไว้เนาะเกี่ยวกับไอ้ที่มันเกี่ยวกับ 4 นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะประวัติของคำว่า quarantine ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติม อยากจะรู้grammar point ไหน หรืออยากจะรู้การอ่านออกเสียง หรืออะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ หรือว่านะคะเปิดเทอมก็มาเจอกันได้ที่ห้อง SALC นะคะ SALLC ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย